เฮ้ย
โอ้
เอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กู ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาจริง
โดนไปเลย
โอ้ยอะไรโอ้มันหมดตอนท้ายอะดูมันทำ วาย คุณพี่ครับ ไปทางวันที่อื่นเด็กดูเยอะไอ้สัส
เอาไอ้มึง
ว้าวแบบ ล่วงไปด้วยครับ ดูจากสภาพที่เละๆแบบนั้นนะก็นะครับนั่นนะครับนั่นนะครับนั่นนะครับ นั่นแหละครับอย่างนั้นแหละครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมเป็นงั้นวะมึงกดอะไรมึงกดอะไร ไอ้มึงกดอะไรแล้วคนแล้วมันแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนตัว โอ้
ไม่ตัวเหี้ยอะไร
มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณโอครับคุณไปทำอะไรมันอีก
เกิดเลย
เฮ้ย เป็นไรเลยเป็นไรว้ายกูล่วงรอครับรอเดี๋ยวรู้แมบ โอ้นึกว่าไม่หายแล้วนะกิ๊มเฮ้ยเดี๋ยวมองเห็นเดี๋ยวมองไม่เห็น นี่แหละ
โอ้ย
ลงดิลงลงลงเฮ้ยกูไปตำแหน่งนู้นดีกว่า โอ้โหโคตรแรงครับลงโคตรแรงโอเคมาอยู่แถวนี้แหละจะได้ไหม จะเพื่อนมันให้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยสู้งานอากาศ นี่เนี่ยนี่เนี่ย
กูปล่อยเลย
โอ้ขึ้นโอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยขึ้นไปขึ้น พากูขึ้นกูขึ้น โอ้ยเมื่อกี้เกือบซวยกันหมดแล้วนะครับ
หาทางเอาตัวรอดไว้
กูจะพามึงขึ้น ไม่ช่วยกูเลย
เอาตัวรอด เฮ้ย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 
แวบแวบโดนดูดไปแล้วหนึ่งแวบแวบดูดไปอีก
ย่อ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 ย่
ตายกูตาย
ย่อย่
มาร่วมกันร่วมกันร่วมกัน เพราะว่าเราพอเลยครับ ก่อนที่เกมอาจจะบินได้นะครับโอเคครับ
3 2 1
โอ้ยทำไมมันออกแนวนั้นวะ โอ้ยโอ้โหตัวมึงนี่ฉีกเลย เอาไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยลอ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 ย
ไอ้กู
ไม่
กูนี่หว่า
ตัวมึงอยู่นู่นตัวมึงอยู่นู่นไอ้นี่ แบบ เชือก บี้เลยมึงตะกี้ แล้วส้มมันออกแบบแนว เปียบยาวเลย
เหมือนออกในกาแล็กซี่แตก
ต่อไปครับ เฮ้ยทำไมอยู่กับกูวะ เฮ้ยชิบหายแล้วกู
ผู้แตก
โอ้ยเนี่ยไอเนี่ยมันต้องแบบนี้โอ้แล้ว ใบพัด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 
ลงลง
โอเคโอเคก่อนได้อยู่
หมดแล้ว เฮ้ สไลด์
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮียมันอย่างงี้ด้วยเหรอ เนี่ยมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปพัดก็มันก็ไม่ได้หมุนด้วย
เอ้ามันคืออะไรกูโดนอะไรดูด กูโดนอะไรดูดลงไป
มัน
คือ
ไม่เหมือนดูดเหมือนมึงเต็มใจเข้าไป
มันนึกปล่อยตัวมันเข้าไป กูก็ไม่เข้าใจมันไปได้ไงวะ มันมีอย่างงี้ด้วยนะฮะ
โอ้
โอ้เวรกรรม
ย
เกือบแล้วเกือบโดน
โจแรกกู เฮ้ยโอเคช่วยชีวิตไปลงไป
ช่วยชีวิตช่วยชีวิตนะครับแล้วมันไม่ได้หมุนแล้วมันไม่ได้พัดด้วยนะ
ไม่กูดูดเข้าไป รอด
ไอเหลืองไอเหลือง
ไม่เป็นไร
ไอเหลืองยืนบนไฟพัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้า
What the fuck
ย
แบบ
เดี๋ยวก็ตายหมดแล้ว
สักพักอะรอสักพัก
3 2 1
ปุ๊บโหโคตรเร็วอะโคตรเร็วเลย อันนี้ก็ ไม่ต้องถามอะไรมากครับโอเคครับ ไม่ต้องอะไรมากกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวโดนรถไฟทับตายเลยไป3 2
อ้าว
เฮียแล้วเมื่อกี้ไอ้ตัวกูไอ้ตัวกูเป็นไรเดี๋ยวกูยืนเฉยๆทำไมกูเป็น กูตายแน่เลย
เหลือเขียว
กูเป็นอะไรกูอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
โอ้รอดได้ไงวะ
ปล่อยกูไป
ปล่อยกู
ปล่อยกูไป
ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู
ไป
กูยังออกมา
เอา
เอาชิบหาย เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันครับ
ซอมบี้เลย แม่
มา หายวับ
โดนไฟกินไหม แม่อีกลาย
เหลือ2ข้างล่าง
เงียบเงียบ
หมดหมดหมด
ลงมาลงมา
หมด
หมดแน่ๆ
รอครับรอครับบานี้ก็ระหว่างศึกระหว่างผมกับคุณโอ๊คครับผม
โดยใช้ความเร็วสูงฮะ
มาดูกัน
The Flash The Flash
ใครจะล่วงใครจะล่วง
ลูกศิษย์ The Flash ครับผมเร็ว
<laughs> เร็วทั้งคู่เร็วทั้งคู่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจับอีกแล้ว เฮ้ยมึงจะเต้นรำมาแล้วครับมึงจะเต้นรำมาหรือไงเนี่ย
ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ
หมุนกูเป็นใบพัดเลยสัตว์ มึงอย่าหมุนกูโอ้ยโอ้ย หมุนกูสักครับโอ้โห ไม่ไหวกูเลยเนี่ย
เรารักกันไม่เถิด
โอเคว้าย
โอเคโอเค
ว้าย
เด็ก
ช่วยกูด้วย
ไม่
เอาช่วยกูด้วย
เจอนี่แหละ
ช่วยกูด้วย
นี่เอา
โอ้ยเอา
รอดดีวะ
มันก็เป็นว้าย
สลบ
สลบแล้วกู ยังอยู่ยังโอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวนะมันทางขึ้นอยู่แถวนี้หว่าข้างบน เร็ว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 เอ้ยนั่นน่ะมึงจะขึ้นอ่ะ
เนี่ย จะโกเป็นที่ ล็อกล็อก
อ้าว อ้าว นี่ไงวะอุ้ยไอ้ชิกูสลบ
ไปแล้วไปแล้ว
กูสลบไปแล้วเอ้ารอกูด้วยรอกูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกู โอ้ยโอ้ยบังคับยากมากครับ เรากูด้วยเรากูด้วยโอ้เวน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 เฮ้ยขึ้นไม่ได้ มันเร็วเกินโอ้ยไอ้สัตว์ยายา อ้าว
เอา ฝั่งนั้นมาแล้ว
เอาไอ้ตัวมึงอ่ะตัวมึงอ่ะโอ้ตัวมึงอ่ะ สามตัวโอเค3 รุม 1ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาคนหนึ่งหมดแรงไปแล้ว
เครื่องล่อมาแรงเลยก็ได้ ไอ้ตัวล่าง
โอ้
โอ้มึงสามัคคีกันมากครับ
ยเป็นลากกูลงไป
มาลงไป
โอ้โห เพียบ
แม่งวูบลงไป
ไม่วิ่งเวียง
เหวี่ยงไปเลยอ่ะแม่งหาซาดิสใช่ไหม รอบนี้มาแล้วครับรอบสองครับ ว้าวโอ้ รู้ผลแล้วอ้าว มึงรอดมึงรอดอีกโอ้ยมึง
โดยการโดนชนแล้วกระเด็น
โชคดีไปแล้ว เอาละมึงเอ้ย
มือมีแรงเท่าไหร่มัน
ถ้าฟื้นมาไหลละกูเสร็จแน่อย่าฟื้นมึงอย่าฟื้นมึงอย่าฟื้น ต่อยก่อนต่อยก่อนจะไม่มันฟื้นไม่มันฟื้นนี่นี่เนี่ยนี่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  เออเฮ้ยกูต้องรอดต้องรอดกูต้องรอด
แวบ
เอาอีกชิบหายชิบหายเร็วเร็วเร็วฟื้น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 เอ้ย
อ้าวไม่รอด เฮ้ยอย่าฟื้นดิ
ต้องอย่าฟื้น เอ้ อยู่ที่เดิมไปเดียวอ่ะ
เอา
แห
ไปแล้วมึง
ลกแล้วกูอันนี้ตายแน่นอนชัวร์เอาละครับได้เวลาเก็บศพครับเคลียร์เคลียร์
แยก
ไอ้ของกู
ของกู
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 ไอ้เหลืองมาไอ้เหลืองมานี่
ของกูของกู
เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ผัวกู เอาผัวกูมา
เอา
เอาผัวกูไป
เฮ้ยกูนี่พวกกูเป็นเมียหลวงนะ
เอานี่เอานี่เอานี่ อวสานเมียน้อย ไอ้ห่าเอ้ยไม่น่าไปตรงนั้นเลยอ่ะล่วงเลยแล้วอ่ะ เออ ว้ายสีเหลืองลากไปเลยมึง โว้ยเอาอีกแล้วมันออก ทางข้างอีกแล้ว
ตึบ
โอ้โอ้โดนใครบ้างวะน่ะโอ้ยเหลืองไอ้เหลืองโดน
เจ็บเอาเขียว
โอ้ยเขียวสลบเลยอ่ะโอ้โห
แรงขนาดไหนเนี่ย
โอ้แรงแรงอัดมันโอ้โห
แต่พวกกู
โป้งอ่ะ
อ้าวไอ้เหลือง
ไอ้เหลืองยังไงครับ
ดูหลอดเลือด
โอ้ยไอ้เหลืองแทบตายไอ้ชมพูไอ้ชมพูโดนไปแล้วไอ้ชมพูล่วงไปแล้ว
โอ้
สีเขียวอ่อนล่วงไปแล้ว วิ่งวิ่งไปวิ่ง วิ่งไม่จับไม่เป็น วิ่งกันในบ้านเนี่ยนะ
เอาแป๊บ
จับไม่ได้เลยจับไม่ได้นี่วิ่งกันในบ้านเนี่ยแหละ จับไม่ได้ ไม่
ร้อนไปมึงร้อนไป
กูไม่ไปกูไม่ไปกูดิ้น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  กูดิ้นก่อนกูดิ้นก่อน ไม่ไปไม่ไปไม่ไปกูดิ้น ไม่ไป ไปไปเอา แวบแวบแวบโอเคโอเคโอเค
อ่ะก่อนใคร
เอากูก่อนเลยวะเอากูเกาะมือมึงอยู่ มือมึงเกาะกูอยู่อะ
เอา
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอาทำไมมือกูติด
กูสอบ
มือกูติดเอากูออกไม่ได้เอามือกูออกทีมือกูติดอะไรอยู่เนี่ยมือกู ดึงกูดึงกู
เจ็บเจ็บเจ็บแม่
ว้า มึงจะช่วยกูหรือมึงจะฆ่าตัวตายครับ
โอ้ย
ส่งตัวแทนมาหน่อย
เด้งเกิน
อะไรกูโดนยำแล้วมึงสองตัวละอ่ะดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย ดึงเร็ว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 ช่วยกันดึงช่วยกันดึง เพราะมันก็ดึงกูไม่ออกเหมือนกันเฮ้ยแล้วนั่นมันไปดีใจในกองไฟอ้าวกูร้อนแล้วกูร้อนแล้วเว้ยเย้กูร้อนแล้ว
รอด
ไอ้ห่ามันไม่ตายด้วยนะมันลงในไฟอ่ะ ยังดีใจได้มึงคิดดู
แตก
โอเค ดีๆแหละมึงสมใจแน่มึงตายแน่เรียบร้อย
ไอ้เขียวมันก็ไม่เอาลงมาสักที
อ่ะ
เอา
สรุปก็ไม่มีใครดึงกูได้เลยตอนนี้ โอเคครับกูไม่น่าตื่นมาเลย
โอ
โว้
้ย
โอ้รอ
ถึงกับสลบเลยชมพูเราโห
ไอ้ชมพูหัวทิ่มเลยเอาเฮ้ยรถเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเส้นทาง
อ้าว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 
ล่วงแล้ว รถมันไม่เข้าเส้นทางแล้ว โอ้ชิบหายละ
ไอ
โอ้หัวยังติดอยู่
อ้าว บิน
เบะลงแล้วกู เอาละครับอันตรายเราอยู่ข้างหน้าครับผม นะครับ
อุปสรรคจงผ่านไปที่ได้
ไปเลย
แมป
โอ้โห โดนไอ้ม่วงเต็มๆเอาละครับเอาละครับ ไม่นั่งไม่ทันโอเคโอเคได้อยู่รอดอยู่
เอ้า
อ้าวสรุปใครรอดบ้างวะเนี่ยเฮ้ย กูไม่ได้อะไรเลยใครรอดบ้างวะเนี่ย โอ้ยรถโอ้โหโอ้โหหมดรถเฮ้ยรถ มึงเล่นสล็อตแบบบิดเบี้ยวเลยมึงโอเคล่วงมาแล้วหนึ่งคัน เอาเฮ้ยตายเองเลย กูไม่ทันได้ล่วงมันตายเองเฮ้ยมีงี้นะเฮ้ยความแรงเริ่มมาแล้วครับ กูเกาะไว้อยู่ ไปปึ๊บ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 เรียบร้อยครับกูตายเอง